ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับเมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะมีทีมงานครับผมมาหา มาส่งเอื้อยกับทีมงานโตโยชิมานะครับเนาะ
กำลังจะล่างห้อยแข้ง
ล้างห้อยแขง เอามาสัมผัสเพื่อนนี่แล้วนี่ สิกลับไทยแล้วบ่ครับ
สิกลับแล้วจ้า
เห็นงานได้จักปีแล้ว
3 ปีกว่า
เสียงสี่เสียงแปด
อันนี้พี่สีของเขาครับผม สวัสดีครับ พี่น้องโฉมหน้าผู้ใหญ่บ้านโตโยฮาชิครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยแน่นอนแน่นอนทีมงานเพิ่น โอ้
มากินไก่แท้ๆมือไม่ยากกันเลย
เป็นวะสุดยอดป่ะ
จะฮักอ้ายคนนี้ โอ้โหร้านหนังกรุบแถวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
โอ้ยบ่ะ รายการครับผมบรรยากาศแบบดีเลย นี่แหละครับวิถีชีวิตของญี่ปุ่นนะครับผม
โปรตีนนั่นเอง
วิถีชีวิตนะครับ
โอ้ยไปทาครีมมาเนี่ย
โอ้ นะครับผมโชมหนาคนสิกลับไทย โอ้ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านโตโยฮาชิครับผมรุดเลยรุดคักๆมาหอดเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผมทีมงาน จวดคือเก่าเอาเตาเอาเตา
การแค้นขึ้นแล้ว
เอา เอ้ยกลับมาครับผม สุดยอด
ไอโบ้เมื่อโอ้ดีใจน้ำด้วยครับ
มาครับมา
คนอยู่กับมีชัยคนไปกับมีโชค
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
25 นาทีนะในการ อะไรนะหอยเนี่ย
โดดใส่25
ไอ้นับในใจ
ได้นะ
25 วิกว่า
25 วิบ่
25 วิ25 วิ
หอยแครงครับผม แซ่บ
แกงใหญ่
ๆกันเนี่ยเปิดหอยแครงโซ่พี่น้องด้วยเหรอ
ๆมันยังไม่ถูกเลยเต้เอ้ย
เอาจิ้มจิ้มจิ้ม
หอยแครงเขากินซุปบ่ไอ้
โซ่นะ
ต้องลวกมีเลือดตัวนี่ตัวจังสีตัวจังสีแซ่บ โอ้ยบ้าเต็มตอน
กินโซ่ให้เบิ่ง
ย้อนยังย้อน
แซ่บปะเสียแซ่บปะ
ครับไปตานครับ
ไปตามเนาะ อรุณครับพี่น้องอรุณ
หอยแข็งหอยแข็ง
สุดยอด เอาจอต่อ อ๋อผมว่ามันมือเจ้าเว้ย โอ้โห เออว่ะ
ปาด
เอากินเปลือกสมมติ
สดน้ำพอ
โอ้
โอ้เป็นกลีบเลยเว้ย
เอาคำโปมเลยนะ
เป็นกลีบเลย
กลีบเลย แบบใดวะไหวไทยสีเกียรติขึ้นอะไรแต่ว่าโซโล่แต่ว่า เอ้ยสุดยอดว่ะลูกพี่
โอ้ยยกโซดีนะฮะ
เป็นกลีบเลย เป็นกลีบเลยนะมัน
ไป
เย็นเนาะ
แซ่บปะ
แซ่บครับ
บ่ปั่นจักรยานไปกินนะ
แซ่บปะครับสี
แซ่บจ้า
แซ่บปะครับ
โอ้ยแสบแห้ง มาเด้อมาเด้อ หน่อยบุญ
ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศ แบบบ้านๆตามภาษาคนเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนครับ มีโอกาสกะ มาจดจานน้ำกันเด้อ น้ำซี่ครับ
ไปหาหกทุ่ม
ครับครับ
โอ้ย มันยาก
ได้กระเป๋ากลับดิ
ใช่ครับ
เขาปิดหอ
แต่เตะใส่น้ำซุปจังหน่อยนะแห้ง
มาครับผมเข้าช่วงบรรยากาศกำลังมวน เปิดมารับสิ่ง
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยเฮ้ย
หอยครับผมหอย
สุดยอดป่ะ โอ้ยมักเมียขาว ครับผมพี่น้องครับกะ
บางหันประมาณมัน3 โล 4 โลยังอยู่
จบไปครับผมในการ กินแดงฉลองกันแบบ เล็กน้อยๆครับ มีความสุขดีครับผม ทีมงานแต่ละคนกัน
30
อิมเปร่อิมเปร่แต่ละคนสุดยอด โอ้ยคุยบ้านมาเจอโตโยห้าสี
ไม่กินหอย
ไม่กินหอย หอยทางนี้กินนั่น
มันพูด
เสียกับจนอึ้งลืมเสียกับอะไร
ไปอยู่คู่เอ
จังว่ากันไหมครับผมมือนี่กะถือว่า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมอรุณอรุณคือเก่าครับผมสุดยอดเซฟคือเก่า เสียเสียเสีย
ครับ
จะบอกปรัชญาในการกินหมูกระทะสู่ข่อยฟังด้วยเลยพี่มันเป็นยังไง
โอ้มาเร็วปันเหี่ยวที่ขึ้นไว้เลย มาช่วง
ส่งมาแบบนี้
สมองคนอยากนอนนำดิ
บ้านแล้วแล้วก็อยู่แต่บ้าน
เป็นไงครับผู้ใหญ่บ้านทางโตโยชิครับมาเมื่อนี้ครับรู้สึกจังไหนครับผม
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
แมนบอ
ที่ว่าเมาส์กันไหนกันคือพลานมา
เฮ้ยสุดยอดทั้งหมดเลยเนาะโอ้ย
บ่กล้านอนอยู่ห้องยังวะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอาสอบเป็นยังไงครับ อันนี้กินน้ำยังนั่น
ฮะ
น้ำอมฤต
น้ำลำไย
น้ำลำไย
ลำไย
ปึ๊บ
บ่แปลกใจ
บ้านมาเมื่อนี้เป็นยังไงครับผมฮะ
บ่แปลกใจแล้วหาผู้บ่าวบ่ได้ กินน้ำลำไยป่านนี้
อือ
เจ๊ครับเป็นอะไรครับผม
อยากนอนครับ
อยากนอนโอ
อยากน้อนออกไปแล้ว
ยเนาะ
อยากนอนออกไปแล้ว
ไอ้เต้าเป็นอะไรมาดิ
ยอด
สุดยอดมวนดี
วันนี้
สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ครับก็เป็นมื้อที่ม่วนอีหลี เหลือแต่ซากครับผมเบิ่งบรรยากาศรวดโอ้ม่วนแห้ง
ซากอย่างนี้ เมาหอย
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆครับผมบ้านเฮาเนาะมันก็บ่คือ อิหยังดอกอยู่เมืองนอกเมืองนา
ไอ้ขอมารับนะคะ
คือแบบว่าผมเนี่ยร็อกนะน้องนะร็อก ครับผมคิดฮอดคือเก่าครับบรรยากาศเป็นกันเองนะครับผสมใจแล้วก็ ทีมงานทั้งโตโยฮาชิครับผมพยาบาลโตโยฮาชิกับวลิตนำเนาะ ก็เป็นเกียรติที่เหลือครับมื้อนี้กับม่วนคือเก่าครับมื้อเฮ็ดงานจังได๋ก็สู้ๆนะครับพี่น้องเด้อทั้งคุณ
เอออีกบ่กี่มือก็หยุดยาวแหละ
แม่นอีบ่กี่มื้อก็หยุดยาวก็เป็นกำลังใจ
อย่างเรา
ให้
Golden Week Golden Week Golden Week
Golden Week Golden Week เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ผู้ใดบ่มีเงินก็ไปทางโตโยต้ามันเด้อ ป๋าจัดให้ มาอย่างงานปีนี้ยังบ่เหลือเงินเก็บจากบาทอยู่นี่โอ้ยอุกอังดิ
คลิปนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องนะครับผมคิดฮอดคือเก่าครับเป็นกำลังใจให้ครับผมทุกผู้ทุกคนจังซี่แหละครับบรรยากาศเหตุงานญี่ปุ่นนักศึกษาฝึกงานญี่ปุ่น บรรยากาศแบบธรรมดาชิวๆครับบ่มีหยังหลายเบิดกับว่า
อัน
ฮะ
ฝากไว้อย่างนึงขันมาให้งานญี่ปุ่นพยายามจะขี่รถไฟเป็นไปใส่มาใส่เป็น
เป็นยังไง
มันสิไปดู มันสิอยู่มาเป็น โอ้2 ปีแรกเขาอยู่แต่ห้องโอ้เงินนี่ว่าเป็น ได้เงินกลับไป100 กว่าใบ
โอ้ยสุดยอดเลย
อันนี้ปีสองนี่2 ปีหลังนี้ มีเงินเหลือเงินอยู่10 ใบนี่บ่
ซูนเฮียไปตัวนึงเลย
โอ้ยหายดับเหมือนว่าจะสิไปเป็นยังไงภาษาญี่ปุ่นก็ยังจะสิพยายามได้คันได้คักกว่านี้มันสิเข้าคุณแล้ว
ไปได้มาเนี่ย
ดูแล้วดูแล้วอันเสียว่าย่านโค้งแดงกูแล้ว โอซาก้ากูแล้วล็อกเบิ้งหาแหม่
โอ้ยเนาะไปได้อันผู้สิกลับเลยครับได้ว่าให้ฟังเนี่ยไปได้
ครับ
ได้เงินเท่าไหร่ได้จักบาทไปเกี่ยผู้สิกลับ
โอ้ย อยู่3 ปีกับไม่ได้หยังดอก
เสื้อผ้าเต็ม
มีอย่างเป็นเดี๋ยวถามว่ามีอย่างเป็นของจากของเนี่ยเอ้
บ่มีหยัง
ย
ลงแต่ขวดเบอร์
มาม่าเราเป็นสิรวย
กลับไปนี่เพื่อนหวังอย่างเดียวเพื่อนหวังเน้นกิ่งเพื่อนอันมองเพื่อนมันจะได้นะ
แม่
นั่นละมองที่ได้มองเห็นนะมองที่ได้นั่น
โอเคครับมื่อนี้กะ คือเก่าครับโอ้ยอำลาผ้าจากพี่น้องนี่8 เทื่อเลย
บอลเก่าสอบมันสามารถ
บอกอยู่8 เดือนแล้วโอเคครับผมมื่อนี้กะ เนี่ยครับบรรยากาศ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
คือเก่าคิดฮอด
ลาเปียเถื่อยังไม่ลาเถื่อ